คำว่าทุกข์ใช้ในความหมายอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าทุกเวทนาทุกข์ประเภทนี้หมายถึงความลำบากคือความไม่สบายตรงกันข้ามกับความสุขสบายความทุกข์ชนิดนี้ปรากฏตัวเช่นในเวลาป่วยไข้เวลาหิวเวลาทำงานหนักตรากตรำมากเวลาไม่มีสตางค์ใช้ มาต่อกันนะครับ EP ที่แล้วบอกไว้แล้วเนาะว่า สุขทุกข์นะเกิดสลับกันนะครับ มาต่อเลยเนาะว่าทุกข์เนี่ยมันคืออะไรนะครับ หัวข้อคำว่าทุกข์มี2ลักษณะ คำว่าทุกขะหรือทุกข์ที่มาในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาโปรดเข้าใจว่ามีความหมายเป็น2ลักษณะด้วยกันความเข้าใจในเรื่องนี้สำคัญมากทำให้ไม่ยุ่งใจในการศึกษาธรรมะที่ว่ามี2ลักษณะนั้นคือ 1 หมายถึงทุกข์ในไตรลักษณ์นะไตรลักษณ์ก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับ และ2หมายถึงทุกขเวทนา ทุกข์ทั้งสองลักษณะนี้ถ้าไม่ทำความเข้าใจความหมายให้ดีจะทำให้งงและเข้าใจผิดได้ง่ายในที่นี้จะอธิบายไว้ย่อๆก่อนคือ 1. ทุกข์ในไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์คือลักษณะ3อย่างนะตรงตัวนะครับไตรก็คือ3เนาะลักษณ์ก็คือลักษณะเนาะ มีอยู่ในคนในสัตว์ในต้นไม้ในนกในดอกกุหลาบในโต๊ะเก้าอี้และในทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในโลกคืออนิจจังทุกขังอนัตตาบางทีเราพูดเป็นไทยๆว่ามันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์เป็นอนัตตาคำว่าทุกข์ในไตรลักษณ์นี้คือความที่สิ่งนั้นๆมันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้คำว่าทุกขะในไตรลักษณ์นี้ถ้าจะแปลให้ได้ความทางปฏิบัติกันแล้วต้องแปลว่าทนอยู่ไม่ได้นะทุกข์แปลว่าทนไม่ได้นะครับเนาะที่เราบอกว่าเราทุกข์จังเลยคือเราโอ้แม่งทนไม่ได้แล้วเนาะคือมันต้องเลื่อนไปสู่สภาพอื่นจะทำอย่างไรอย่างไรไม่ให้มันเปลี่ยนไปไม่ได้มันต้องเปลี่ยนเช่นตัวเรานี่แหละเกิดมาแล้วจะกดนิ่งไว้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในสภาพ15หยกๆ16หย่อนๆตลอดกาลไม่ให้แก่ทำไม่ได้ที่มันเอาไว้ไม่อยู่นี่แหละพระท่านใช้คำศัพท์ว่าทุกข์นี่คือทุกข์ในไตรลักษณ์ 2. ทุกขเวทนา คำว่าทุกข์ใช้ในความหมายอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าทุกเวทนาทุกข์ประเภทนี้หมายถึงความลำบากคือความไม่สบายตรงกันข้ามกับความสุขสบายความทุกข์ชนิดนี้ปรากฏตัวเช่นในเวลาป่วยไข้เวลาหิวเวลาทำงานหนักตรากตรำมากเวลาไม่มีสตางค์ใช้ใครทุกข์มั้งครับเวลาไม่มีสตางค์ใช้นะทุกข์เนาะโคตรทุกข์เลย เวลาทะเลาะกับเมียและเวลากระทบอารมณ์อื่นๆในทำนองเดียวกันนี้ทางบาลีที่เป็นพระพุทธพจน์ความทุกข์ที่ตรัสในอริยสัจสี่ว่าทุกขังอริยสัจจังแปลว่าอริยสัจคือทุกข์หมายถึงว่าตัวทุกข์ในอริยสัจนะครับที่เป็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยทุกข์ตัวเนี้ยนะหรือในบาลีว่าสุขขัสสานันตรังทุกขังทุกข์เกิดในลำดับสุขหรือบทที่ว่าทุราวาสาคราทุกขาของเรือนไม่ดีมันทุกข์หรือข้อที่ว่าทาลิทยังทุกขังโลเกความจนเป็นทุกข์ในโลกจริงนะเหล่านี้เป็นทุกข์ฝ่ายเวทนาทั้งนั้นความทุกข์ในปาฐกถาเรื่องกลวิธีแก้ทุกข์นี้ก็หมายถึงทุกข์ฝ่ายเวทนาเท่านั้นโอเคนะสรุปแล้วกันเนาะตรงนี้มันเป็นศัพท์ค่อนข้างเยอะนะครับก็คือทุกข์เนี่ยมี2ลักษณะคือทุกข์ในไตรลักษณ์นะที่แปลว่าทนไม่ได้นะกับทุกข์ที่บ่งลงไปเป็นทุกข์ที่ เป็นความทุกข์จริงๆนะเป็นทุกข์ในอริยสัจเป็นทุกข์ในเนี่ยที่บอกมาทั้งหมดเนี่ยอริยสัจประเภททุกข์นะทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์เกิดในลำดับสุขก็คือที่บอกไป EP ที่แล้วใช่ไหมมีทุกข์แป๊บหนึ่งก็สุขมีสุขแป๊บหนึ่งก็ทุกข์นะหรือว่าบทที่ว่าอะไรนะทุราวาสาคราทุกขาครองเรือนไม่ดีมันทุกข์ความจนเป็นทุกข์อะไรพวกนี้เนี่ยหมายถึงตรงนี้นะไม่ได้หมายถึง อนิจจังทุกขังอนัตตาอันนั้นมันแปลว่าทนไม่ได้ นะครับอันนั้นบ่งไปที่คำว่าแปลว่าทนไม่ได้เนาะแต่ว่าอันเนี้ยคือทุกข์คือแบบทุกข์ที่ไม่ใช่สุขนะแล้วอาจารย์ท่านก็สรุปว่าในหนังสือเล่มนี้กลวิธีแก้ทุกข์เนี่ยหมายถึงทุกข์ฝ่ายนี้เท่านั้นฝ่ายที่ไม่ใช่สุขโอเคป่ะนะเพราะว่าเราพูดกันเนี่ยทั้งเล่มเนี้ยพูดถึงเรื่องของโลกธรรม8ประการนะมันก็จะมีเป็นคู่คู่กันแล้วคู่สุดท้ายคือสุขกับทุกข์ไงใช่ป่ะมันต้องเพราะฉะนั้นแล้วไอ้ทุกข์ตรงเนี้ย มันจะไปแปลว่าทนไม่ได้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าทนสภาพอยู่ไม่ได้เนี่ยแปลแบบนั้นไม่ได้นะครับต้องไปแปลว่าทุกข์ที่ไม่ใช่สุขโอเคป่ะเนาะอ่ะบทนี้ทำความเข้าใจก่อนละกันนะแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันบทหน้านะครับสั้นนิดนึงนะแต่ว่าผมต้องอธิบายขยายความให้เข้าใจก่อนเนาะแล้วถึงจะไปบทต่อไปได้นะครับอ่ะหวังว่าจะชอบนะครับแล้วพบกัน EP หน้าครับ